ตะวันชอบ
มันเป็นโซนดีอ่ะ
หาอะไรครับ
โอ้ยหนูชอบจังเลย มีแต่ของน่ารักน่ารัก
นี่
เริ่ม หนึ่งสองสาม นี่เลยใช่เลย ยังเต็มเต็มอยู่เลย
เท่าไหร่ครับ นี่ราคา
169เขาจัดไว้เป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลยค่ะแทบจะไม่กล้ารื้อเลย เรียบร้อยจริงอ่ะ
Okay, let's go.
สวัสดีมากมายนายจ๋ามาพบกับเราสองคนอีกแล้วครับในรายการ
Amante Want ค่ะ
ครับก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับ EP นี้เราจะวอน
ไป ร้านญี่ปุ่นมือสองชื่อร้าน Enjoy
ครับก็ เป็นร้านญี่ปุ่นมือสองนั่นแหละตามที่ทุกคนรู้จักกันนั่นแหละครับก็จะไปหาของมาสนองนิดพวกเราอีกเช่นเคยนะฮะ <laughs> วันนี้ตั้งเป้าไว้มาว่าอยากได้อะไรมั่ง
อยากไปดูของเบ็ดเตล็ดแต่ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่าเพราะคราวที่แล้วก็ไม่มี อยากไปดูพวก เครื่องครัวเยอะๆอะไร
ใช่ใจผมก็อยากได้เครื่องครัวครับ ไปดูว่า แล้วก็อยากได้อันนี้ด้วยครับซิงค์ล้างจาน ถ้ามีนะ ก็จะถ้ามันไม่แพงจนเกินไปก็จะเอามาด้วย เมื่อวานเนี้ย search เจอแล้วไม่ได้ search เจอเลื่อนผ่านแล้วมันเจอ ร้านเนี้ยขึ้นมา เขาบอกว่าเพิ่งจะมีของมาลงเมื่อวานเองนะครับของใหม่ๆมาลงเมื่อวานนี้ ก็อ้าวแดดหายไปซะงั้น <laughs> ก็ไม่รู้ว่าเราจะไปเจอของที่ถูกใจเราหรือเปล่านะครับ EP นี้เราจะเจออะไรบ้างก็ฝากติดตามมาด้วยนะครับว้าไปเลย
Amante, let's go.
ตะวันชอบ
มันเป็นโซนดีอ่ะ
หาอะไรครับ เริ่มตรงไหนก่อน
ก่อนนะตอนนี้กำลัง มันเยอะมากไปดูอันนี้ คนนั้นเราซื้อขีดเท่าไหร่ คนนั้นเราซื้อขีดเท่าไหร่
ใช่ 10 บาทหรือ5 บาทหรอ
จริงเหรอ
ก็เนี่ยโล5 บาทโล50ก็ถูกแล้วไง
อ่าฮะ
ขีดโลละ10 ขีด
โอ้ยหนูชอบจังเลย
นี่
เริ่ม หนึ่งสองสาม นี่เลยใช่เลย ยังเต็มเต็มอยู่เลย
เท่าไหร่ครับ นี่ราคา
169
อุ้ย ถูกมาก
อันนี้หนักมาก250เขาทำให้เป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลยไม่กล้ารื้อเลย อันนี้ก็น่ารักก็เอาไปใส่ งัดไม่เป็นเว้ย มีแต่ของน่ารักน่ารัก ที่นี่เขาจัดไว้เป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลยค่ะแทบจะไม่กล้ารื้อเลย เรียบร้อยจริงอ่ะ อุ้ยอันนี้น่าได้ เก็บก่อนนะ เดี๋ยวเราจะ
รัตวันถูกใจเครื่องครัวมาก
รื้อไปเรื่อยๆก่อนนะ อุ้ย
เอาไปใส่อะไรก่อน อุ้ย เจ๊ กาน้ำ
ที่ลวกก๋วยเตี๋ยว
ไอ้ที่มันร้องปูนปูนน่ะ ใช่ไหมเวลามันเดือดแล้วมันจะ
จำไม่ได้
เวลามันเดือดแล้วมันจะปูนปูนป่ะ
โอ้ยดีไง เขาทำไว้ดีมากเลย ดูอันน้อยๆนะ อันนี้อันละ99 บาท150 บาท อันนี้มันต้องอยู่ข้างล่างแน่เลยเขารู้แล้วเขาไม่ติดแน่ อ๋อหม้ออะไรนี่
อันนี้ไปทำอะไร
ปิดฝาปิดหรือเปล่า
รัตวันกำลังตื่นเต้นกับ ขุมทรัพย์แห่งใหม่นะครับ
ไม่เขาทำไว้ดีอ่ะ เป็นโซนเป็นอะไร
นี่ฝาปิดตัวเอง
9 ไปปิดอะไรนะครับตรงนั้น
อ้าวแล้วเมื่อกี้เก็บมาปิดอะไร
อันนี้น่า อยากได้ที่ลวกก๋วยเตี๋ยวจังเลย อันนี้มันไม่น่ามีอันนี้เลย เอาไว้ไปลวกก๋วยเตี๋ยว อันที่ห้องอยู่มันขาดแล้วอะ ว่ามันมีราคาติดเป็นแบบกิจจะลักษณะเลยมันดีอ่ะ นี่ไง โต๊ะเตอะ โต๊ะเฟอร์นิเจอร์
ที่ปิ้งขนมปัง
กลัวมันจะใช้กับอะไรนี้เราไม่ได้ไฟเราไม่ได้ต้องถามเขาก่อน
ตอนนี้ลัดดาวันก็แยกไปอีกทางแล้วนะครับเดี๋ยวผมไปเดินหาก่อนว่ามีอะไรที่มันกระตุ้นต่อมเสียตังค์ของผมบ้าง นี่เลยฮะ อย่างแรกที่เจอ หีบอะไรสักอย่างเป็นกล่องไม้นะครับ ย้อมสีดำ หาที่เปิดก่อน นี่เลย มือเดียวก็จะไม่ถนัดนะฮะห่อข้างในบุกำมะหยี่สีแดงครับ สวยดีนะฮะ ไว้เก็บของกระจุกกระจิกได้ ต่อมาที่ โหลแก้ว อันนี้ก็เก็บพวกพับดาวได้ไหมพับดาวพับนกเนาะ และอันนี้อะไรเอ่ย เหมือนชุดอะไรสักอย่างนะครับ อันนี้แมส เป็นห่อๆนะ ราคาก็ตามนี้เลยนะครับ หลังนี้ก็แมสนะครับสีแจ่นมาก จะกล้าใส่ไหมเนี่ย ชั้นนี้ก็จานชามถ้วยเซรามิกอะไรพวกนี้นะครับ สวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้ก็ถ้วยน้ำจิ้มนะฮะ นี่นะครับป้ายเขาบอกว่าเซรามิกแก้วจาก100เหลือโลละ50 บาท ถ้วยน้ำจิ้มสวยๆชามนี้ก็สวยนะครับ เอาไว้ใส่พวกแกงพวกต้มอะไรพวกนี้นะ นี่สวยๆหลายแบบเลยนะฮะ ใครชอบก็มาหามาจัดได้ จริงๆผมก็ชอบหลายอันนะเนี่ย แต่ถ้าจะเอาไปทุกอย่างมันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ เห็นถ้วยชามพวกนี้แล้วก็นึกถึงพวกหนังญี่ปุ่นหนังจีนอะไรพวกนี้นะครับที่เขาใช้ใน <laughs> อะไรนั้นโรงเตี๊ยม ส่วนด้านบนนี่ก็จะเป็นพวกกระเบื้องใสนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะ เดี๋ยวจะหา อันนี้ก็เป็นพวกถ้วยน้ำจิ้มนะถ้วยเครื่องปรุงอะไรประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะหาเอาไปไว้ถ่ายครัวในหอนะฮะ เอาไว้ใส่ อะไรนะวัตถุดิบ แล้วแบบเอาไว้อินเสิร์ตอะไรประมาณนั้นนะฮะ ได้แล้วฮะ2 ใบ เราต้องเลือกเอานะครับมันจะเป็น คละคละกันไปเราพยายามหาให้เหมือนกันมากที่สุด โอเคครับได้มา2ใบก่อน เดี๋ยวไปหา ตรงอื่นต่อครับ โอเคครับเรามาเริ่มกันตรงนี้ที่ใหม่ คือผมต้องพยายามหาที่มันมีลักษณะเหมือนกันมากที่สุดนะครับอยากจะได้ไปให้มันเป็นชุดเดียวกันมากที่สุด มันมี ประมาณว่า มีใบ2ใบเต็มที่3ใบนะที่มันลักษณะเหมือนกันนะครับ ผมอยากจะได้ให้มันเป็นชุดเดียวกันสัก5ใบอะไรแบบเนี้ย มันดูอันนี้ก็ไปเห็นอันนู้นก็อยากได้ <laughs> ไปดูอันนู้นมาเห็นอันนั้นก็อยากได้อีก มันลายมันสวยจริงๆนะครับ เนี่ยดูอย่างถ้วยพวกเนี้ย นี่ก็สวยครับ ลายมันแปลกตาดีไม่ค่อยได้เห็นบ่อยๆ โอเคเดี๋ยวเก็บเข้าที่ก่อนนะฮะได้เพิ่มมาอีก2ใบ เดี๋ยวผมพาแวะมาดูเฟอร์นิเจอร์แป๊บหนึ่งนะครับราคาก็ตามนี้เลยนะฮะจาก 9,900 เหลือ 4,900 นะครับเป็น ลิ้นชักทั้งหมด4ลิ้นชักนะฮะมีลิ้นชักใหญ่2ชั้นแล้วก็ชั้น ลิ้นชักเล็ก2ชิ้น2ชั้นทุยมั่วหมดเลย ราคาก็ตามนี้เลยนะครับ ไปกันต่อที่ตัวถัดมาเลยนะครับอันนี้จะเป็นสีดำนะฮะราคาเดียวกับตัวเมื่อกี้นะครับ ชั้นล่าง ดึงให้ดูนะฮะ นี่เป็นเนื้อไม้แบบนี้ ส่วนชั้นบน เฮ้ยโอ้ยเป็นช่องอะใส่นาฬิกาเหรอ ใส่เครื่องประดับอะไรพวกนี้มั้งครับ ชั้นล่างก็จะมี2ชั้นใหญ่แล้วก็2ชั้นเล็กเหมือนกันนะฮะเหมือนกับตัวเมื่อกี้นะฮะ ถัดมาก็เป็นราคาเดียวกันนะครับแต่สีจะ ต่างขึ้นมานิดนึง ภายในสีขาวชั้น2ชั้น2เกะบนก็จะเป็น สีขาวนะครับ ไปมุมอื่นต่อครับ มาต่อที่เก้าอี้ตัวนี้นะครับ เป็นเก้าอี้หวายนะฮะ ราคา 1,290 ก็มีที่รองนั่งมีที่พิงหลังมีอยู่2ตัวนะครับมีตัวหลังอีกตัวหนึ่ง ถัดมาก็เป็นโซฟานวมนะครับราคา 6,900 สีเขียว นิ่มอยู่นะ แต่เป็นของมือสองนะครับต้องเข้าใจว่ามันเป็นของมือสองนะ ถ้ารับได้ก็มาจัดไปครับ ตัวถัดมาก็ราคาเดียวกันนะครับตัวนี้จะเป็นสีขาว แต่มันจะนุ่มกว่าตัวเมื่อกี้นะฮะ รู้สึกมันจะนิ่มกว่านะครับ มือสองรับได้ก็มาจัดไปครับสวยอยู่นะด้านหลังนี่ก็จะเป็นตู้โชว์ครับ
โอเคครับเรากลับมาต่อกันที่ของเบตเตอร์เลตนะฮะ มาเริ่มต้นด้วยเจ้านี่เลยครับเครื่องวัดความดัน290ฮะตัวนี้ โซนนี้ก็จะมีหลายตัวหลายราคาเลยนะครับอย่างตัวใหญ่นี่ก็เดี๋ยว990ครับทุกคน แพงหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะผมก็ไม่รู้ว่าเขาขายกันตัวละเท่าไหร่นะ ตัวเล็กอย่างนี้ก็มีนะครับ มีให้เลือกหลายราคาครับถ้าใครสนใจหรือหาอยู่ก็มาจัดไปได้นะครับ ถัดมาก็เป็นเมาส์ออร์แกนนะครับ299ใครเป่าเป็นหรือใครชอบ เป็นของสะสมก็มาจัดไปนะครับ อันนี้ก็เป็น เมาส์ออร์แกนเช่นกันนะฮะ แล้วนี่ก็ อะไรเอ่ย นี่ก็เมาส์ออร์แกนครับอุ้ยทำไมนี้ ราคาแพงกว่าตัวเมื่อกี้ฮะ ชิ้นถัดมาก็เป็นหูฟังนะครับแบบครอบหู190ครับตัวนี้ ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้นะ นี่เจส อันนี้โซนี่ครับ สีสวยด้วย เดี๋ยวดูราคาแป๊บ349ครับ เฮ้ย น่าสนใจว่ะ แล้วก็อันนี้อะไร กิฟ ติดผม ต่อมานี่ก็เป็นสีนะครับชุดสีโอ้มีหลายแบบเลยครับสีไม้สีเมจิกสีช็อกสีน้ำ ชุด art box นะครับ เด็กๆน่าจะชอบนะครับชุดแบบนี้
ได้อะไรยังจ๊ะ
ยัง ซื้อของใหม่99 บาท
ตูดใหญ่ก็แบบนี้แหละ เอาเปล่ากระทะ
แล้วไม่
ทำอะไรอ่ะ
ไข่
ทำอะไรอ่ะ
ไข่ ทอดเอาไข่ใส่แล้วมันเป็นรูปหัวใจ เอาไหม เอาไป129 บาทยังใหม่อยู่เลย
เท่าไหร่นะ
129มันน่าจะเป็นมือหนึ่งมันยังไม่ได้แกะออก อันนี้ใส่หัวคนหรือหัวแมว
หัวคนเนี่ย จะลอง
ของเด็ก ราคาไม่รู้ แต่อันนี้ก็มีราคา
มาริโอ
เหมาะกับหัวหนูเพราะว่าหัวหนูเล็ก
นี่เดี๋ยวเราใส่คนละอัน สีเขียวกับสีแดง
เอาดูดิ หลวมไปนิดนึง
บอกจากดิสนีย์เลยนะ
มาต่อกันที่มุมของนาฬิกานะครับ มีนาฬิกาสวยๆหลายเรือนเลยนะฮะ อย่างเช่นเรือนนี้ น่าจะเป็นนาฬิกาปลุกนะครับ แต่ว่าไม่มีฐานซะแล้ว แล้วก็ อันนี้ก็สวยนะ มันมี นาฬิกาที่มันแปลกๆตาหลายเรือนอยู่นะครับ ที่ผมเองไม่เคยเห็นนะ คนอื่นอาจจะเคยเห็นแล้วแหละ คนที่สะสมของเก่าสายของเก่าน่าจะชอบนะครับ อะไรที่มันเก่าๆแบบเนี้ย น่าเก็บสะสมดีเหมือนกันนะฮะ มันมีแบบที่มันแปลกตาหลายเรือนเหมือนกันแหละ
Amante, let's go.
โอเคครับ ก็ประมาณนั้นแหละ ได้มากี่อย่างเอ่ย
แต่กระทะกับถ้วยเอาไว้ทำคลิป
ได้มาแค่2อย่างครับร้านนี้ ของเขาเยอะนะ แต่ว่าส่วนมากเขาจะห้ามแกะครับ เขาจะห่อพลาสติกไว้ใช่ไหม ก็เดี๋ยวส่วนใหญ่มันจะเป็นผมถ่ายแล้ว
กันฝุ่น
เดี๋ยวจะเอาไว้อินเสิร์ตให้ดูนะครับ มัน สินค้ามันเยอะจริง ของที่อยากได้ก็เยอะครับ แต่ว่าทีนี้มันเราไม่สามารถแกะดูได้หลาย ๆ อย่างที่เราอยากได้นะครับ เป็นไงบ้างครับที่นี่ความรู้สึก
เป็นระเบียบเรียบร้อยเกินจนไม่กล้าจะหยิบอะไรของเขาออกจากที่เลย บางทีอ่ะบางสิ่งบางอย่างมันรื้อได้นะมันค้นได้นะแต่ว่า มันเป็นระเบียบอ่ะเขาจัดไว้เป็นระเบียบเรียบร้อยเกินแต่ว่า มันก็เลยทำให้แบบ
เราไม่กล้าเนาะ
พอเวลา ไม่กล้าจะไปรื้อของเขาอ่ะ
ไม่กล้าแกะเท่าไหร่ไม่กล้ารื้อ เสื้อผ้านี่ก็ที่อยากได้ก็มีเยอะนะครับมันต้องใช้เวลาคุยเป็นวันๆเลย โอเคครับก็ประมาณนี้นะฮะถ้าใครอยากมาใครถ้าดูคลิปแล้วก็สนใจอยากจะมาครับมาได้นะเส้น เลี้ยวจากถนนใหญ่มันเส้นอะไรวะเส้นถนนใหญ่เขาเรียกอะไร พอเลี้ยวเข้ามาจะไปอ่างศิลาครับแล้วก็จะไปโผล่บางแสนได้ร้านจะอยู่ซ้ายมือนะฮะเป็น ตึกเขียวๆ ถ้าไม่สังเกตให้ดีอาจจะเลยได้นะครับพอรอบแรกพอเมื่อกี้ผมก็เลยไป <laughs> ก็ต้องยูเทิร์นกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับก็เปิด GPS เอานั่นแหละ Amante Want EP นี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบที่เราสองคนพาไปดูสินค้าแปลกๆอะไรแบบนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับเราด้วยนะจ๊ะแล้ว EP หน้า Amante Want จะพาไปเที่ยวที่ไหนหรืออยากจะทำอะไรก็ฝากติดตามมาด้วยครับสำหรับ EP นี้เราสองคนขอตัวสวีดัสสวัสดีบ๊ายบายจ้า เจอกัน EP หน้า
ดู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 รถตู้
โอ้นิดเดียวเนี่ย
รถตู้ทำน่าเกลียดมากจอด ที่
คนพิการ ในรถมีคนพิการหรือเปล่า